เอาให้จบ ยึดให้หมดเลยตรงตรงไหนคิดคิดว่าเป็นของไทยก็เอากลับมาให้หมดนะผมไม่ได้กินข้าวสองวัน เออ ไม่รู้กินกินกินอะไรไม่ลงเออพอเห็นข่าวเห็นอะไร นะเห็นจ่าที่เสียชีวิตที่ขาขาด ไม่รู้ใจผมไม่ไม่รู้ยังไงอืมกินข้าวกินปลาไม่ได้เลย
ทางศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองได้สรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสถานการณ์ในห้วงคืนที่ผ่านมาฝ่ายกัมพูชาระดมโจมตีต่อช่องบกช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีโดยเฉพาะเนิน หกเจ็ดเจ็ด ด้วยฝูงโดรนกว่า แปดสิบ เที่ยวใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โจมตีเพื่อเข้ายึดภูมะเขือใช้รถถังและอาวุธเล็งตรงยิงจากที่ตั้งบนเขาพระวิหารต่อกำลังฝ่ายเราบริเวณสถูปคู่และห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษฝ่ายเรายิงทำลายที่ตั้งแอนตี้โดรนบริเวณทิศใต้ช่องจอมเพื่อสนับสนุนการกวาดล้างกัมพูชาบริเวณสวนมะม่วงที่ปลูกล้ำเส้นปฏิบัติการเข้ามาบริเวณช่องระยีฝ่ายกัมพูชาใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ระดมยิงบริเวณปราสาทคนาโดยไม่คำนึงถึงกำลังฝ่ายเดียวกันที่วางกำลังต้านทานการเข้าควบคุมพื้นที่ของฝ่ายเราการอพยพประชาชนปัจจุบันได้ศูนย์พักพิงชั่วคราวรวมทั้งสิ้นจำนวน หกร้อยเก้าสิบหก จุด มีผู้เข้าพักจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด คน ประกอบด้วยจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบห้า คน จังหวัดศรีสะเกษจำนวน เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ด คน จังหวัดสุรินทร์จำนวน หกหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบหก คน และจังหวัดบุรีรัมย์จำนวน หกพันหกสิบสาม คนได้เปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับประชาชนกลุ่มเปราะบางจำนวน เจ็ดสิบห้า จุด มีผู้เข้าพักจำนวน สี่พันสามร้อยห้าสิบ คน ประกอบด้วยจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน จังหวัดศรีสะเกษจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน จังหวัดสุรินทร์จำนวน สามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ คน และจังหวัดบุรีรัมย์จำนวน ห้าร้อยเก้า คนทางกองทัพภาคที่สองก็ได้มีกิจกรรมแสดงดนตรีหนังกลางแปลงเพื่อเป็นการบำรุงขวัญกำลังใจและการจัดกิจกรรมสันทนาการให้กับเด็ก เช่นการแข่งขันกีฬาบ้านบอลวาดภาพระบายสีมุมของเล่นเด็ก เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดให้กับพี่น้องประชาชน โดยกองทัพภาคที่สองขอให้ความเชื่อมั่นว่าจะดำเนินการทุกมาตรการเพื่อรักษาความมั่นคงปลอดภัยและรักษาอธิปไตยของชาติอย่างเต็มกำลัง ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมหนุ่มลาวที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยนะคะ หลังได้ติดตามข่าวก็รู้สึกสงสารทหารไทยมากๆว่ามีการสูญเสียกันเกิดขึ้น ขอจัดเขมรให้มันจบๆไปเลย
เป็นกำลังใจให้นะครับนะเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารไทยด้วยเนาะที่แบบ อ่า ที่จ่าเนาะที่อ่าเสียชีวิตไป ก็เห็นลูกเล็กๆเนาะคิดใจเข้าใจเราลูก เอ่อ เห็นข่าวบอกโทรมาหาลูกเสร็จปุ๊บอ่าพ่อยังไม่ได้กลับนะเออ สุดท้ายมาไม่ได้กลับ นะไม่ได้กลับมาหาลูก ไม่ได้กลับมาหาครอบครัว นั่นแหละเพราะฉะนั้นมันเปิดละเออโอกาสของฝั่งไทยแล้วแหละเราไม่ต้องใจดีละเอาให้จบเลย เอาให้จบแล้วก็เอาให้หลาบ เออ นะ เฮาจิบ่ได้มานั่งระแวงกันอยู่เออ นะสุดท้ายมาต้องอพยพตรงนี้กันต้องเอียงสารพัดเออ เอาเลย เอาให้จบ ยึดให้หมดเลยตรงตรงไหนคิดคิดว่าเป็นของไทยก็เอากลับมาให้หมดอืมแล้วก็ให้ให้มันจบ นะผมไม่ได้กินข้าวสองวัน เออ ไม่รู้กินกินกินอะไรไม่ลงเออพอเห็นข่าวเห็นอะไร นะเห็นจ่าที่เสียชีวิตที่ขาขาดเนาะแบบ ไม่รู้ใจผมไม่ไม่รู้ยังไงอืมกินข้าวกินปลาไม่ได้เลย สองวันแล้วนี่วันวันที่สองเมื่อคืนไม่ได้ ไม่ได้กินทั้งวันแล้วก็เมื่อคืนหิวมากไม่ไหว เออก็เลยไปกินก๋วยเตี๋ยว นะเพราะว่าทั้งวันไม่ได้กินวันนี้ก็เอาอีกแล้ว ไม่ได้กินไปดูข่าวดูอะไรเห็นจ่าลูกยังเล็กๆเออ ไม่มีโอกาสได้กลับไปหาลูก นะเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารที่อยู่อ่าหน้าแนวเนาะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ อ่าครอบครัวเนาะผู้ที่สูญเสียเนาะที่ อ่าเสียสละปกป้องบ้านเมืองก็นั่นแหละผมเห็นใจนะเห็นใจแล้วก็ รู้สึกไม่ดีแหละเออผมไม่มีเพื่อนคุยไม่มีคนคุยก็เลยมาคุยกับโทรศัพท์ไม่มีที่ระบายนะเห็นข่าวเห็นอะไร เสียใจ แบบบอกไม่ถูกเหมือนกัน